ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอที่ว่า เบื้องบาทองค์ภูมิพล อยากได้ใต้ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวลดังหยาดฝนชโลมพื้นนา ดง น้ำใจทองทรงสู้ ดันด้น ผิวกายน้องป่อง แดดฝนไม่มีกังขา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมี ทรงแผ่ เมตตาให้ชาวประชา ชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ขอแสงเรืองรอง ผุดผ่องดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานงามไกล พระบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยน้องจักรี จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใด ยังมีน้ำใจล้น ปริ ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามไม่ว่าสยาม เราควรจะเห็นถึงงามลีลา คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมา จากไหน ชาติไหนไม่เคยห่วงหา คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรง เนื้อ นาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิของไทย ผู้ก็ได้ อีกนานพุทธ สยามใจบุญ คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าองค์เจ้า ฟ้ ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ชาติพันธุ์เคารพสิทธิ์ของ อยู่ต่อได้ อีกนานทุก สยามใจ เพลงเพราะไหมจ๊ะ เสียงตบมือให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ พอถามว่าเพลงเพราะไหมเนี่ยเงียบกริบเลย วันนี้นะคะวันนี้หนูต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลย ผู้บริหารนะคะของโตโยต้าวัดโตโยต้าบัสใช่ไหมคะ สาขาวิภาวดีใช่ไหมคะ เมื่อกี้ได้อ่านจากคลิปขอบพระคุณมากๆเลย มีหลายสาขาด้วยนะคะ ก็ หนูอยากจะบอกว่า รถตู้หนูเนี่ย ก็คือยี่ห้อโตโยต้า รถตู้พ่อแขกแม่หนิงที่เพิ่งถอยมาใหม่ให้ทีมงานนั่งเนี่ย ก็ยี่ห้อโตโยต้า ฟอร์จูเนอร์พ่อแขกขับอยู่ ก็โตโยต้า เพราะฉะนั้น จะมีบัตรน้ำมันสักสองสามใบนะคะ อ่อนล้าหรือไรห่มฟ้าจึงมาเลียบดิน ถูกลมดินนั้นเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน ปิดกั้น อะไร จึงไฟ ดินแดน เป็นแคว้นดินแดน กันดารว่าเป็นบ้านนา ศาสตร์เจ็ดสี ล้วนแต่ดี มีล่อใจ ด้วยเหตุไฉนจึงไม่เห็นเช่นความงามดินแดนแห่งเรา มีแต่ ระกำ แดดไฟ ไรน้ำชุบตามด้วยแสงเดือนดาว บอกเรา กันสัมพันธ์ใจ มาที่นี่พอดีที่เรา สองข้า ให้ตรง ตามเจ้า แห่งแดน แล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป อ่อนล้าช่วยห่มฟ้า เจ้าจง แรง มันบำเพ็ญก็ส่องแสวงมา ถึงตอนจากลาไปก็อยากเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายน้ำตาละหายหง ต้องแหกสักกี่ทีค่ะบอกเพราะว่าเพลงช้า จะจนสักแค่ไหน จะทนไป ก็ยัง สา เป็น ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากน้องแก้มแดงจุ๊บแจงแจงจังนักร้องคนนี้ค่าตัวเพลงยังไม่ค่อยมีใครจ้างเลย เฮ้ย รับติ๊บ เรียกป้าแจง ขอบคุณค่ะป้าแจง รับติ๊บเสร็จแล้ว ต้องเอาเข้ากองกลางเลยนะ ไม่มีนะไม่มีเข้ากระเป๋าส่วนตัวนะ ป้าแจงขำนะคะ เพราะว่าแม่จ๋า หนูรู้สึกเขินๆเก่งๆยังไงบอกไม่ถูกนะคะตอนนี้เฮ้ยอะไรคะเนี่ย บีบได้ด้วย ตามหนูว่าแบบร้องตรงจังหวะปะวะ ต้องมีอะไรแบบเกรงๆนิดหนึ่งนะคะเกรงๆหน่อยแล้วก็อากาศไม่ร้อนนี่มันก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเนี่ยปกติแบบเหงื่อต้องออกนะคะเพราะว่าร้องแบบงานวัดนะคะวันนี้ร้องในห้องแอร์แล้วรู้สึกแปลกๆนิดนึง รู้สึกเย็นเย็นสบายจ้ะทำไมมันเสียงดังจังอะคะ แซวชอบแซวนะคะ เพื่อความสวยงามของภาพเนาะจะได้เก็บแบบทั่วถึงนะคะมุมสูงวันนี้หนู ให้ติบพึ่งได้ไหมคะติบรับพึ่งไหมคะเอ้ยพึ่ง เมื่อกี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ปิ๊บรับพึ่งไหมคะ พึ่งรับปิ๊บไหมคะ รับเนาะ พึ่งจะทำอะไรหนูนะ อ่ะยิ้มเฉยๆ เออลีลาจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ รับไหม รับสักที ไม่ให้ละ ลีลา <laughs> วันนี้หนูว่าหนูไม่ได้ร้องเพลงหรอก ทะเลาะกับพึ่งอยู่เนี่ย ไม่ไม่อะไรคือไม่เอา เอาหน่อย โอเค อุ้ยมันจับมือหนูด้วย ต้องให้อีกคนหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวน้อยใจเนาะ เต้นให้ดูก่อน ออกพอแล้วค่ะอาจารย์สงสาร พอพอแล้วจบแล้ว ถ้าจะเต้นขนาดนี้หนูกลับแล้ว แต่ให้พึ่งมันขึ้นมาโชว์เลยเอ้า นี่ค่ะ ขอบพระคุณมากเลย อ๋อ หยิบหยิบหน่อยได้ไหมคะ หยิบ ไม่เห็น หยิบหยิบ อาจารย์ ขอเสียงคนสุพรรณบุรีหน่อย ที่นี่มีสุพรรณไหมคะ